สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีด้วยความเคารพนะครับ จากสถานการณ์ทางสังคมในปัจจุบันเกี่ยวกับพระสงฆ์ ที่มีการประพฤติผิดพระธรรมวินัย ดังที่ปรากฏเป็นข่าวทางสังคมอยู่ในปัจจุบัน คิดว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงได้รับข่าวสารผ่านสื่อต่างๆโดยทั่วกันแล้วนะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าสื่อแต่ละสำนัก ก็จะเรียกผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้มีส่วนร่วมในการประพฤติผิด พระธรรมวินัยของพระสงฆ์ในครั้งนี้ว่าสีกา สีกา และก็สีกา พาดหัวข้อข่าวกันอย่างใหญ่โตเลยทีเดียว ทางนี้เพื่อเป็นการชิงพื้นที่ในการเสนอข่าวหรือเปล่าผมไม่ทราบ ทำให้ผมในฐานะผู้ที่ คนเคยบวชเรียนมาก่อน รู้สึกอึดอัดคับข้องใจในการใช้ถ้อยคำของสื่อเหล่านั้น เพราะเมื่อเราศึกษาที่มาของคำว่าสีกานั้นพบว่า คำนี้เป็นคำที่เป็นมงคล สูงส่งด้วยคุณค่าในตัวของมันเอง แต่สื่อบางสำนัก กลับนำคำนี้ไปใช้เรียกผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งมีส่วนร่วมในการประพฤติผิดพระธรรมวินัยของพระภิกษุสงฆ์ในครั้งนี้อย่างกว้างขวาง เรื่องนี้ไม่ใช่ผมคิดไปเองนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น เมื่อวานนี้มีการออกข่าวในทำนองว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจ บุกค้น กุฏิท่านเจ้าคุณพระพรหมบัณฑิต เจ้าวาดวัดประยุรวงศาวาสอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งข้อเท็จจริงก็คือว่าตำรวจไม่ได้บุกนะครับ แต่ว่าตำรวจ ไปขอหลักฐานเพิ่มเติมหรือข้อมูลเพิ่มเติมต่างหาก ซึ่งก่อนหน้านั้น ตำรวจ ได้ประสานกับพระเดชพระคุณก่อนหน้านั้นแล้วประมาณ2 วัน อย่างนี้เป็นต้น สื่อออนไลน์ก็นำ ข้อมูลตรงนี้ไปลงผ่านสื่อต่างๆกันอย่างเอิกกระเริกเลยทีเดียว สร้างความเสียหายด้านเกียรติยศ ด้านชื่อเสียงต่อพระเดชพระคุณ และก็ต่อพระพุทธศาสนา อย่างมาก ผมถามว่าใครรับผิดชอบ สื่อช่องไหนรับผิดชอบในเหตุการณ์ครั้งนี้บ้าง ในกรณีของคำว่าสีกาก็เช่นเดียวกัน มีสื่อช่องไหน ออกมารับผิดชอบในการใช้ถ้อยคำเหล่านี้บ้าง ผมตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าการทำคลิปครั้งนี้ไปพาดพิงสื่อช่องใดก็แล้วแต่ ผมก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วย ทั้งนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะก้าวล่วงแต่ประการใด เพียงแต่ผมขอท้วงติงว่าการใช้ถ้อยคำที่เรียกผู้หญิงคนหนึ่ง หรือสุภาพสตรีท่านหนึ่งคฤหัสถ์ผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิดครั้งนี้ว่าสีกานั้น ไม่เหมาะสมโดยประการทั้งปวงในกรณีนี้ เอาละครับ วันนี้สื่อจะเรียกคฤหัสถ์ผู้หญิงท่านนี้ว่าอย่างไรก็แล้วแต่ เราจะมาหาความรู้ร่วมกัน ที่ผมบอกว่า คำว่าสีกานั้นเป็นคำที่เป็นมงคล เป็นคำที่สูงส่ง เป็นคำที่มีคุณค่านั้น เป็นมงคลอย่างไร สูงส่งอย่างไร และมีคุณค่าอย่างไร เราไปดูที่มาของคำและก็ทำความเข้าใจกันในเบื้องต้นก่อนไปตามลำดับดังนี้ มีคำมัดอยู่สองคำที่เราคุ้นเคยกันมาแต่โบราณโบราณ ก็คือคำว่าประสบ กับคำว่าสีกา 1. คำว่าประสบหรือสีกา คำนี้คนรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จัก แต่คำนี้เป็นคำโบราณถ้าเป็น คนโบราณสักหน่อย จะรู้จักคำว่าประสบ โดยเฉพาะท่านที่เป็นแฟน หนังจีนประเภทกำลังภายใน เรามักจะพบหลวงจีนใช้เรียกโยมผู้ชายว่าประสบ เราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆใช่ไหมครับเป็นคำคำเดียวกัน และมีความหมายในเดียวกัน พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานปี 2554 ได้อธิบายคำว่าประสบไว้อย่างนี้ครับ 1. คำว่าประสบ เป็นภาษาปาก หมายถึงชายผู้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ ชายผู้ปฏิญาณตนว่าเป็นคนนับถือพระพุทธศาสนา คำที่บรรพชิตเรียกคฤหัสถ์ผู้ชาย คู่กับคำว่าสีกา 2. สีกาเป็นภาษาปาก คำที่บรรพชิตเรียกคฤหัสถ์ผู้หญิงคู่กับคำว่าประสบ พจนานุกรมฉบับปี 2542 และ 2554 อธิบายคำว่าประสบ ว่า กล่อนเสียงมาจากคำว่าอุบาสก คำว่าสีกา มาจากคำว่าอุบาสิกา สรุปได้ว่าคำว่าประสบ มาจากคำเดิมคืออุปาสกะในภาษาบาลี ในภาษาไทยเป็นอุบาสก คำว่าสีกา มาจากคำเดิมคืออุปาสิกา ในภาษาไทยเป็นอุบาสิกา ที่มาของคำหรือรากศัพท์ ของคำว่าอุบาสกและอุบาสิกามาจากไหน มาจากภาษาบาลีครับดังต่อไปนี้ คำว่าอุบาสก บาลีเป็นอุปาสกะ มาจากรากศัพท์ก็คืออุปะเป็นคำประเภทอุปสรรคแปลว่าเข้าไปใกล้มั่น อาสธาตุในการนั่งนวุปัจจัย แปลงนวุปัจจัยเป็นอากะ สำเร็จรูปเป็นอุปาสกะ หรืออุบาสกในภาษาไทย แปลตามศัพท์ว่า ชายผู้เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัย แหล่งความหมายจากแหล่งอื่นๆอธิบายไว้อย่างไรบ้าง พจนานุกรมบาลีอังกฤษ แปลหรือให้ความหมายคำว่าอุบาสกไว้ว่า ฆราวาสผู้ซื่อสัตย์หรือจงรักภักดี สันสกฤตไทยอังกฤษอภิธาน ได้อธิบายความหมายไว้ว่า อุปาสกะหรืออุบาสก หมายถึงผู้กราบไหว้ผู้บูชา คนใช้ ผู้ปฏิบัติการบูชา อุบาสก หรืออุปาสกะ อุปาสกะเป็นภาษาบาลีใช้ในภาษาไทยเป็นอุบาสก พจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานปี 2554 ได้อธิบายไว้ว่า คำว่าอุปาสกะหรืออุบาสกนั้นเป็นคำนาม หมายถึงคฤหัสถ์ผู้ชายที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง นี่คือความหมายของคำว่าอุบาสก สองคำว่าอุปาสิกาบาลีเป็นอุปาสิกา รากศัพท์นั้นมาจากสองแหล่งด้วยกันแหล่งที่หนึ่งมาจากอุปาสกธาตุลงอีอาคม และก็ลงอาการันเครื่องหมายอิทธิลิงเป็นอุปาสิกา หรืออีกในหนึ่ง มาจากคำว่าอุปาสกธาตุ ลงนวุปัจจัย แปลงนวุปัจจัยเป็นอิกะเป็นอุปาสิกะ และลงอาการันเครื่องหมายอิทธิลิงเป็นอุปาสิกา ซึ่งแปลตามรากศัพท์ก็คือ หญิงผู้เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัย จะสังเกตเห็นว่าคำว่าอุบาสกก็ดี คำว่าอุปาสิกาก็ดีมีความหมายตรงกันก็คือว่าชายหรือหญิง ผู้เข้าไปนั่งใกล้พระรัตนตรัย คำว่าอุปาสิกานั้นในภาษาบาลีเป็นอุปาสิกาความหมายจากแหล่งอื่นๆโดยเฉพาะพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานปี 2554 ได้อธิบายไว้ก็คืออุปาสิกาเป็นคำนาม คฤหัสถ์ผู้หญิงที่นับถือพระพุทธศาสนาอย่างมั่นคง พจนานุกรม พุทธศาสตร์ฉบับกระมวลศักดิ์ของท่านอาจารย์เจ้าคุณประยุทธ์ประยุทโต ได้แสดงคุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกา ที่ปรากฏในคัมภีร์ไว้5ประการ เรียกได้ว่าอุบาสกธรรมหรือธรรมของอุบาสกที่ดี สมบัติหรือองคุณของอุบาสกอุบาสิกาที่ดีไว้5ประการ 1. มีศรัทธา 2. มีศีล 3. ไม่ถือมงคลตื่นข่าว 4. ไม่แสวงหาทักขิไณยะภายนอกหลักคำสอน และ 5. ทำความสนับสนุนในศาสนานี้เป็นเบื้องต้น ดังนั้น จากที่มาของคำ ความหมายของคำ และคุณสมบัติของคำดังที่ผมได้ยกตัวอย่างและอธิบายมานี้ดังนั้นท้ายสุด ผมจึงขอสรุปว่า จากที่มาของคำก็ดี ความหมายก็ดี คุณสมบัติของอุบาสกอุบาสิกาก็ดีนั้น ล้วนสื่อความหมายไปในทางที่ดีงาม เป็นมงคล มีคุณค่าในตัวของมันเองทั้งสิ้น ดังนั้นการที่สื่อใช้คำว่าสีกาเรียกบุคคลผู้ทำความผิดคุณธรรมในทางพระพุทธศาสนาอย่างร้ายแรงที่สุด ทั้งต่อคณะสงฆ์ ต่อพระพุทธศาสนาในประเทศไทยในครั้งนี้ ผมมองว่าเป็นการใช้คำไม่เหมาะสม ไม่ถูกต้อง แล้วควรจะเรียกอะไรล่ะ ควรจะเรียกว่านาง หรือนางสาว หรือเรียกชื่อไปเลยก็ได้จะเหมาะสมกว่าในกรณีนี้ แต่ไม่ควรจะใช้คำว่าสีกา เพราะสีกามาจากคำว่าอุปาสิกา หรืออุบาสิกาในภาษาบาลี แปลว่าหญิงผู้เข้าไปนั่งใกล้ในพระรัตนตรัย ในกรณีนี้ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นประการใด พูดคุยกันหาความรู้ร่วมกัน วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อน ในคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ โชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับ สวัสดีครับ